สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวค่ะ วันนี้เมย์พาเพื่อนๆพี่ๆนะคะ มาเที่ยวกันที่ช่างชุ่ยค่ะ โดยที่วันนี้ที่เมย์มานะเขามีจัดงานอัยยะ ปักษ์ใต้ค่ะ โดยจัดตั้งแต่วันนี้ค่ะ วันที่ 4 ถึงวันที่ 6 กรกฎาคมค่ะ พศ 2568 โดยงานเริ่มตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูว่าบรรยากาศในงานมีอะไรกันบ้าง เพราะเขาบอกว่ามีแบบ อาหารเกี่ยวกับทางภาคใต้ของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเมย์พาเข้าไปดูก่อนที่จะเข้าไปดูบรรยากาศนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เช็คก่อนนะ กดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์หรือยัง เมื่อทำครบแล้วนะคะ ไปเดินเที่ยวด้วยกันกับเมย์ค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้เมย์เดินเข้ามาข้างในตอนนี้ที่เมย์มานะคะ เป็นช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาค่ะ โดยวันนี้ที่เมย์มานะ เดี๋ยวประมาณ 2 ทุ่มเขาจะมีการเดินแบบนะคะ ตรงบริเวณตรงลานข้างหน้าที่เป็นเครื่องบิน แต่ว่าคือไม่เห็นว่าวันนี้งานวันนี้จะเป็นแบบเน้นเกี่ยวกับอาหารใต้ แล้วก็แบบ จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าเกี่ยวกับอัตลักษณ์ทางภาคใต้นะคะ มีหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าเห็นว่ามีของกินภาคใต้ก็เลยอยากพาเพื่อน ๆ มาเที่ยว เพราะว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เมย์ได้มาที่ช่างชุ่ยนะคะ ไม่เคยมาเลยเคยแต่ผ่านไม่รู้ใครเป็นเหมือนเมย์มั่งยังไม่เคยมาเที่ยวนะ วันนี้ก็ถือว่ามาเดินเที่ยวด้วยกันกับเมย์อย่างเงี้ยเมย์เดินจากข้างหน้าที่เป็นถนนสิรินธรนะคะ เดินเข้ามานิดเดียวเนี่ยตรงเนี้ยก็จะแบบเป็นลาน ที่แบบ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นแบบลานที่เป็นขายอาหาร ส่วนทางด้านขวาที่เมย์บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีเดินแฟชั่นโชว์ตรงด้านโน้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้พามาดูบรรยากาศร้านค้ามั่งเผื่อใครอยู่ใกล้นะคะ สามารถมาได้เลยค่ะ อันนี้เป็นร้านแรก เป็นร้านน้ำปลาหวานอีแม่กันยำมังคุดคัดน้ำปลาหวาน ซึ่งร้านนี้เราอาจจะเจอในหลาย ๆ ที่ แต่ว่านี้เป็นงานของอะไรนะของกินของอร่อยของภาคใต้ ก็นี่มีเลยมีร้านนี้นะคะ ก็จะมีมังคุดคัดตรงนี้แล้วก็จะมียำมังคุดคัดน้ำปลาหวานเนาะเดี๋ยวเมย์ถ่ายให้ดูนะคะ เป็นแบบไม้ก็ได้หรือจะแบบเป็นยำแบบถ้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปอันนี้แบบว่าได้กลิ่นเครื่องแกงเอกอร่อยค่ะเอกอร่อยเครื่องแกงใต้อันนี้ก็เขาจะมีขายทั้งเป็นแบบกับข้าวและก็เป็นแบบน้ำพริกหรือกระทั่งเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะที่ไปทำเองแบบพวกพริกแกงเนาะ มางานภาคมางานอัยยะปักษ์ใต้จะไม่เจอเอกอร่อยได้ยังไงใช่ไหมเพราะว่าอันนี้จะเป็นของเด็ดของอร่อยเป็นแกงเกี่ยวกับของทางภาคใต้นะคะ เห็นไหมเขาก็จะมีแบบว่าพวกซอสพวกเครื่องแกงอะไรแบบนี้ค่ะก็จะมีหลากหลาย500 กรัม120 บาทอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ไปได้2ร้านนะเขาบอกมีประมาณ80ร้านค้าส่วนอันนี้นี่ป้าน้อยน้ำตาลปั้น นี่หลายๆคนต้องผ่านในวัยนี้มาเด็กๆนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบนะแบบอย่างสมัยก่อนเราจะเป็นอะไรเหมือนม้าใช่ไหมเหมือนม้าหรือเป็นลูกโป่ง เดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบเป็นหลายอย่างเป็นหลายรูป มีทั้งกุหลาบมีทั้งไก่ เราไปเดินดูต่อ ส่วนอันนี้ทุเรียนโกยุทธจากนครศรีธรรมราชนะคะ บอกคัดเกรดพรีเมียมเนื้อดีคุณมีคุณภาพหมอนทองภูเขาไฟขีดละ69 บาท กรอบนอกนุ่มในนี่เนื้อสวยๆ ของฝากก็มีจากจังหวัดกระบี่ มีหลายอย่าง มีทั้งเม็ดมะม่วงที่แบบแกะเปลือกแล้วยังไม่แกะเปลือกนะคะเม็ดอัลมอนด์เนาะ หลายอย่างเลยพิสตาชิโอก็มีก็คือ1ถุง250แต่ถ้า2ถุงก็คือ480 บาท นะ ต่อไปเจเบียทะเลทอดอันนี้จากนครศรีธรรมราชซึ่งเขาจะเป็นหมึกไข่ตัวใหญ่ๆมีทั้งแบบไซส์แบบ 120 140เนาะหรือแม้กระทั่งเป็นเหมือนปู
ครับหมึกไข่ทอดครับ ไข่ทอดไข่แน่นๆทุกตัวเลยครับผม
นี่บอกไข่แน่นๆทุกตัวเดี๋ยวไปให้ดูนะตัวมันใหญ่มาก
มัดอะไรต้องพูดกับมันใหม่ บอกให้มันตั้งใจถ้ามันเป็น
หรือเป็นปูก็มีกล่องละ100 บาทนะคะ นี่ส่วนต่อไปอันนี้ค่ะเป็นชากาแฟใต้
30 2 แก้ว 60
เป็นชาใต้ ชากาแฟโบราณ30 บาททุกอย่าง ชาเย็นลองชาเย็นสักแก้ว
ไปฟังไว้ แล้วตรงนี้มัน
สอบถามได้ไหมคะอันเนี้ยคือไว้ทำอะไรเหรอคะ
อันนี้จริงๆดั้งเดิมแล้วมัน signature มันคือชาตุรกี
ก็มันใหม่
ชา
ชาเย็นแก้ว ครับทีเนี้ยเวลากินเนี่ย
ตุรกี
ที่บ้านที่เปิดร้านนะจะมีให้ลูกค้าเนี่ย
ไม่มีคนทำไม่ได้เหรอ
ขึงกับทรายแล้วมันจะเดือดออกมาจากแก้ว แต่อันนี้คือทำตรงนี้มันไม่ทันเวลา
อ๋อคือเอาแก้วอันเนี้ยเหรอคะมาคึงไว้
และ ใช่ครับขึงกับทรายแล้วมันจะเดือดขึ้นมา คือข้างล่างเราจะยิงด้วยแก๊ส
แต่ไว้ได้นะจ๊ะปลาหมึกไข่ทอดจ้า
อ๋อ
แต่ทีนี้บางทีบางวันก็จะใช้ถ่านแล้วแต่งาน
แก้วละสองอ๋อ โทษทีโทษที ทอน10 บาท
เพราะหนูก็สงสัยว่าเอาทรายไว้ทำอะไร
แต่ทีนี้คือทรายเราใช้ไฟไม่ได้ว่าไปดึงร้านอื่น เราก็เลยต้องโชว์แล้วทำสำเร็จรูปมาให้
อ๋อ อันนี้โชว์ อ๋อค่ะ
แต่ร้าน
อืม
สนใจไว้ได้นะจ๊ะปลาหมึกไข่ทอดจ้า
จริงๆอยู่ที่พระประแดงครับแก้วละ 10 เชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
40
อืม ถัดไปเมื่อกี้มีเป็นชาอันนี้จะเป็นโรตีซึ่งจะมีแบบโรตีแบบหลายไส้หลายหน้ามาก โดยโรตีก็จะเริ่มต้น20 บาทหนานุ่มถ้าใส่ไข่ใส่ไส้ก็เพิ่มกันไปนะคะ อันนี้จริงเป็นครั้งแรกนะแต่จะบอกว่ารอบๆอ่ะเขาก็จะมีเป็นแบบร้านอาหารด้วยเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวให้ดูในงานก่อนนี่อันนี้เป็นปลาหมึกบดปลาหมึกบดโบราณ ก็จะมีหลากหลายราคา มีแถวบนแถวล่างแถวกลางอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปมาซาลาเปาทับหลี จังหวัดระนองนะคะก็จะมีคมหยกมีโปรโมชั่นนะ7 ลูก100 บาทเดี๋ยวมีให้ดูเขามีหลากหลายไส้มากแต่ถ้าขนมจีบจะเป็น8 ลูก50 บาท มีหลายไส้ไส้หวานไส้เค็ม เรียกไส้เค็มได้ไหมไส้คาวไส้หวานนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ให้ดูเลย ลูกแบบว่าแน่นๆน่าทานมาก ขอบคุณครับ นะ ต่อไป เมื่อมีซาลาเปาทับหลีอันนี้จะเป็นเหมือนอาหารทะเลเขาเรียกอะไรนะ อาหารทะเลแปรรูป เหมือนกันชื่อร้านเดียวกันสองร้านนี้เลยนะคะ
ครับผม นี่มาจากระนองครับ
มาจากระนอง
มาจากระนองเลยครับผม
มีกะปิ
ขับไปกรุงนี้เลย
ระนอง
อยากให้ดู
มาค่ะได้เลยค่ะพี่ อุ้ยเขามีเนื้อกุ้งเต็มเลยอ่ะใช่ไหมมันคือเหมือนเนื้อกุ้งใช่ไหมคะ
ครับกุ้งล้วนๆเลย ครับ ที่ถ้าลูกค้าเห็นเนี่ยอยากให้ถ้าได้กลิ่นอยากได้ไอ้ดม อร่อยมากแต่
หนูขออนุญาตดม โอ้โห ไม่เหมือนกะปิกรุงเทพไม่เหมือนภาคกลางไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันกินคนละแบบ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนของโคนก็ไม่เหมือน อันนี้จะกุ้งล้วนๆเลย
ได้เดี๋ยวถ้าเผื่อใครสนใจมาได้นะคะ
ครับผม
แล้วก็มีพวกปลา
อันนี้ปลาทูตัวเล็ก
ทูตัวเล็กเหรอคะกล่องเท่าไหร่คะ
ครับผมอันนี้ กล่องละ100ครับปลาทูตัวเล็ก
โอ้เยอะอยู่นะเยอะมากด้วย
กล่องละ100
อันนี้ก็คือสามารถเอาไปอุ่นทอดนิดนึงทานได้เลย
อันนี้เอาไปล้างแล้วก็ทอดอีกที
ไปล้างแล้วก็ไปทอด
แต่นี่ทำน้ำพริกกะปินี่สุดยอด ถ้าซื้อไปแล้วติดใจไงตัวไหนส่งทั่วประเทศ
จากระนอง อ๋อ
ส่งด้วย
มีส่งให้ด้วยเหรอคะ
ครับผมพ่อผมติดสติ๊กเกอร์มีแบรนด์ผมหมดเลย
เดี๋ยวนะ ได้หนูขออนุญาตถ่ายให้ดูนิดนึง
ได้ครับ เราสั่งได้แต่อะไร
โทรสั่งได้ร้านเจติ้ง
ครับผมร้านเจติ้ง
ซาลาเปาทับหลีหรือว่ามี
ครับผม
LINE แอดด้วยแล้วก็มีเบอร์โทรด้วยโทรสั่งได้นะคะ
ได้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นปลา เล็กปลาน้อย
อันนี้ปลาจิงจัง
ตรงนี้ ปลาจิงช้างอ่ะ
อันนี้ขนมของฝากจากระนอง
อ๋อแล้วก็มีพวกเผือก เขาเรียกนะเผือกหวานเผือกอบ กล้วยนี่อันนี้ก็คือทุกอย่างในกล่องละ50 บาทเลยนะคะ
อันนี้เป็นปลาหมึก ศรีวิไล คือเมื่อก่อนเมียนามสกุลศรีวิไล
อ๋อ
แต่ตัวนี้เปลี่ยนมาใช้นามสกุลผมไม่ต้องใช้ตัวนี้เป็นศรีวิไล
อ๋อเนี่ย น่ารักมาก แล้วก็นอกจากนี้มีทุเรียนกวนพันธุ์พื้นบ้านด้วย
นี่ทุเรียนกวน ไม่ใส่สารกันเสียไม่ใส่สารกันบูดลองกินดู
นะ ทุเรียนกวน
แต่น้องจะกินแล้วน้องจะติดใจเลย มันจะไม่เหมือนของที่อื่นเพราะเราไม่ได้ใส่สารกันเสียไม่ได้สารกันบูดใส่เนื้อทุเรียนล้วนๆเลย แต่มาช่วยซื้อปีนี้เนี่ยถือว่าได้ช่วยเกษตรกรเพราะทุเรียนมันจะติดราคาตอนนี้มัน
ราคาไม่ค่อย
ตกลงไปแล้ว ครับ
ดีงามมากเท่าไหร่
เขาเลยก็ เอามากวนขอบคุณหมาแล้วนะครับผมขอบคุณหมาขอบคุณหมา
มีทุเรียนกวนมีแบบไซส์ใหญ่ไซส์เล็กตรงนี้นะคะสามารถมาเลือกได้มาเที่ยวมาดูนอกจากนั้นยังมีทุเรียนทอดกรอบด้วย ตรงนี้ ถุงใหญ่จะ360ถุงเล็กจะราคา150 บาทนะคะ
150 บาทได้ขีดเดียว อันนี้2 ขีดครึ่ง
ใน2 ขีดครึ่ง
ครับผม อันนี้เป็ดสวยเลยอร่อย
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเมย์พามาฝั่งตรงข้ามก่อน ตรงข้ามก็จะเป็นยกทะเลจากพังงา ซึ่งจะมีแบบปลาหมึกยักษ์ หมึกสายโหดตรงนี้ นะคะ เขาก็จะมีแบบเป็นไซส์ นี่ตรงนี้นะ แล้วก็มีเป็นไข่หมึกเหมือนกัน มีไซส์ S M L XL เหมือนกัน ไซส์ S M L มีแค่นี้ 60 100 200 อันนี้จะเป็นข้าวเกรียบปลารือโป๊ะ จากปัตตานี คือเป็นเหมือนข้าวเกรียบแต่เขาจะแบบเป็นแบบแผ่นอะเป็นเหมือนแท่งๆบางๆนะ อร่อย นะ แล้วก็มีหมูทอดแดดเดียวเป็นหมูพวง ก็คือพวงละ20อันนี้เป็นครัวพัทลุง อันนี้จะเป็น
จำปาดะจ้าครัวพัทลุงนะคะใช่ค่ะ
จำปาดะทอดใช่ไหมคะ ขออนุญาตถ่ายนิดนึง
เย็นแล้วก็ได้เลยเย็นแล้วก็อร่อยนะคะกรอบเหมือนเดิม กรอบธรรมชาติไม่ใส่ปูนนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลหวานธรรมชาติ
อ๋อ นี่อันนี้ก็คือตัวจำปาดะ
อุ้ยร่วง
<laughs> นี่เป็นผลของจำปาดะแล้วก็เอามาทอด นะ อันนี้จากทอด อันนี้พี่เขากำลังทอดอยู่ แต่เมื่อทอดเสร็จแล้วจะอยู่ด้านฐานนี้ นอกจากจำปาดะก็จะมีเป็นกล้วย มีมัน อันนี้ก็จะเป็นชุดละ50บาท ถ้าเป็นจำปาดะ แต่ถ้าเป็นกล้วยเป็นมันก็จะเป็นชุดละ30บาท เดี๋ยวเมย์พา เดินข้างหลังก่อน เพราะว่าข้างหลังมีเป็นร้านเหมือนกัน อันนี้เป็นอีกหนึ่งร้าน จะมีเป็นแบบเหมือนขนม อย่างอันนี้เป็นข้าวต้มมัดนะคะ มีเป็นขนมต้ม ขนมโค โคกะทิเนาะ หรือว่าจะเป็นตรงนี้ อันนี้เหมือนขนม อ๋อ ขนมโค น้ำตาลโตนด แล้วก็ขนมหัว ร้าน อ๋อ เพราะว่าไม่มีมะพร้าว นี่เห็นไหม มีไข่ครอบ เฮ้ยเขามีหลายอย่าง มีน้ำพริก มีกุ้งเสียบ แล้วก็จะมีเป็นแบบว่าในอาหารทะเล พวกปลาแปรรูปแล้วอบแห้งแบบนี้ด้วย มีเป็นงากระปุก งาอบกรอบ ขนมโกตุ๊บตับ ขนมลา มีข้าวแตน บ้านรวยสุขจากสงขลานะคะ แต่เราไปต่อ อันนี้เมย์ก็จะหมุนมาทางด้านนี้ ที่เมื่อกี้เมย์มาก็จะมีร้านเมื่อกี้นี้นะ ที่ว่ามีจำปาดะใช่ไหม แล้วก็นี้จะเป็นพวกแบบลูกหยี อบแห้ง แล้วก็เหมือนมีน้ำตาลโตนดด้วยนี่ แบบนี้ มีน้ำตาลโตนด ต่อไป อันนี้จะเป็นข้าวหมกหาดใหญ่ ก็จะมีแบบดั้งเดิมก็และเนื้อซุปเนื้อ อันนี้จะเป็นกุเราทองแม่แป้งจากนราธิวาสขออนุญาตค่ะ
ชิมได้ค่ะ หมูสับปลากุเลาเค็มค่ะชิมก่อนนะคะ
อันนี้จะเป็นข้าวบวกหมูสับปลากุเลาแล้วก็จะมีนี่
เป็นปลากุเลาเค็มจากตากใบนราธิวาสค่ะจะมี
จากนราธิวาสแล้วก็มีหมูยอ ตรงนี้จะเป็นหมูสับกับปลากับ
ปลากุเลาเค็มตากใบค่ะ
ปลากุเลาเค็ม
กุเลาเค็มตากใบ
ตากใบ
ใช่เป็นสินค้า GI ของนราธิวาส
ขึ้นชื่อมากเลยนะคะ
อ๋อ
ที่ตากใบ
อันนี้ยังไม่บีบมะนาวนะคะกลิ่นจะหอมเป็นเอกลักษณ์
อืม
มันจะไม่เหมือนปลาอินทรีค่ะปลาอินทรีจะเค็มแต่อันนี้จะหอม
เลยค่ะแล้วก็จะไม่เค็ม
เออหอม
อร่อยไหม
ไม่เหมือนหมูที่แบบที่เราทำอ่ะมันมีความกลมกล่อมอร่อยอ่ะ
ใช่มันจะมีความอูมามิของปลาเค็มขึ้นมานิด
อืมเนื้อหนึบๆด้วย
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะใครสนใจมาได้เลย เอาให้ดูชื่อร้านอร่อยอร่อยต้องมาลองใครอยู่ใกล้มาลองได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็จะมีเป็นลานให้เราได้นั่งซื้อของได้เลยแล้วก็มานั่งทานนะคะเดี๋ยวเมย์จะพาดู ตรงร้านตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินดูตรงฝั่งนู้นนะคะ คือถามว่า เขามีของกินแบบว่าหลากหลายนะบางอย่างก็แปลกเราไม่เคยเจอด้วย ตอนนี้เราก็พามาดูว่ามีอะไรบ้างอย่างข้างหน้าเมย์เป็น ข้าวมันไก่เบตง ข้าวมันไก่เบตงก็จะมีร้านนี้เลย มีข้าวมันไก่เริ่มต้น60 บาทเนาะ เขา <laughs> นี่ก็ข้าวมันไก่ที่อร่อยที่สุดในปัตตภี นี่ขอบคุณค่ะ ไหน อันนี้จะเป็นอะไรสาคูเจ๊มาลี เป็นสาคูแท้เนาะ
ต้นครับ
นอกจากนั้นเขาก็ยังมี
ทำจากต้นของสาคูครับ
เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นเม็ดสาคูแป้งสาคู
สาคูแท้ครับทำจากต้
แป้งสาคูอันนี้คืออะไรเหรอคะ
นของสาคูครับ
อันนี้คือทำอะไรเหรอคะ
ทำแป้งของสาคูต้นครับ
อ๋ออันนี้คือต้น
ครับต้นสาคูครับ แล้วเรานำไปตำแป้งคั้นเอาน้ำแป้งครับ ให้น้ำแป้งมันตกตะกอนครับ
ก็คือพอเป็นผง
แล้วเราไปคั้นเหมือนน้ำกะทิครับ
อันนี้ ค่ะ
แล้วปักแป้งไว้แป้งมันตกตะกอนแล้วกากนี่เราออก ก็ได้แป้งมันตกตะกอนแล้วเราไปร่อนเป็นเม็ดครับ
อ๋อโอ้มันก็มีวิธีทำ
ครับแล้วเรา ไปตากแดดไปอบอีกครับ
อืมโอ้หลายอย่างอยู่นะ
ครับ
กว่าจะได้แบบ
ครับกว่าจะได้แป้งของสาคูต้นครับ
เนี้ยที่เห็น เอออ่ะถ้าใครอยากมาลองได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเมย์พาเดินไปตรงไหนอีกนะ อันนี้จะเป็น อันนี้เป็นอะไรสมาคมชาวปักษ์ใต้ อันนี้สมาคมชาวปักษ์ใต้เขาบอกเป็นขนม
ใช่เป็นเด็กๆชอบมาก กินเปล่าๆกินจิ้มข้าวเหนียวก็อร่อย
ขออนุญาตสอบถามได้ไหมคะขนมอะไรเหรอคะ
ค่ะ มาจากสมาคมชาวปากใต้ค่ะ
คือขนมอะไร
นม
ขนมขี้
เหรอคะ
ขี้มัน
มัน ขนมหัวมันหน้ากะทิ
ไม่รู้จัก ลองดู
ขนมหน้าขึ้น
น่าขึ้น
ค่ะ ของอาหารพื้นบ้านทางภาคใต้
พื้นบ้านสมัยก่อนนะครับ
อ๋อ
ไม่ค่อยมี อันนี้ไม่ค่อยมี
เออ
ไม่ค่อยมี
แต่ก็ไม่เหมือนปอดควายทีเดียวครับ
อุ้ยไม่เห็น
ไม่เหมือนปอดควายทีเดียวใช่ไหม
ของเขา เอาอันนี้มันจะรับ เป็นเท่าไหร่จ๊ะ
นี่เห็นไหมเขาก็จะมีแบบ
3
ของที่แบบว่าแปลกๆที่แบบอาหารเขาเรียกพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นใช่ไหมคะเดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งตรงข้าม อันนี้จะมี นี่มีน้องหมามาด้วย อันนี้จะเป็นร้านลูกพร้าวก็คือน้ำมะพร้าวนั่นแหละตรงนี้มีร้านน้ำมะพร้าวเอ้ยอันนี้เป็นอะไรมีทุเรียนปลอดสารปลูกเองขายเองอีกเหมือนกัน โลละ120มีแสงมันส่องไหมเดี๋ยวก่อนนะ มีน้ำพริกมี หอยนางรม4 ตัว 200 4 ตัว 200 3 ตัว 200โอ้ตัวใหญ่มาก อันนี้มีเต้าหู้คอแงะจากสงขลาแล้วก็นี้เป็นอะไรโอเอ๋วมีโอเอ๋วมาด้วยตรงนี้มีโอเอ๋วสวัสดีค่ะ อ๋ออันนี้คือการทำแป้งใช่ไหมคะ ทำแป้ง ปะ อันนี้เป็นโกเป็ด ของเด็ดเมืองตรัง เขามีเมนูขายดีเมนูแนะนำอ๋อเป็นเหมือนแบบซาลาเปาอ่ะแล้วเอาไปทอดด้วย ของเด็ดเมืองตรังอ่ะเรามาดู ตอนนี้คนกำลังแบบคึกคักมาก เพิ่งเคยมาครั้งแรกก็แบบโอ้คนเยอะเหมือนกันอันนี้บางบ่าว ก็จะมีพวกเครื่องดื่มร้อนเย็นร้อน40เย็น50 บาท แล้วก็จะมีเป็นโรตีด้วย
ดูดี
โรตีก็จะเริ่มประมาณ50 บาทอ๋อถ้าเป็นโรตีโบราณ30แล้วก็แล้วแต่ top อะไร50 60นะคะ อันนี้อะไรอ่ะเป็นเหมือนขนมจีน ขนมจีนน้ำยาปักษ์ใต้ชุดละ60 บาท ชอบนะดูผักเขาเยอะอ่ะ มีข้าวยำปักษ์ใต้ด้วย มีข้าวยำปักษ์ใต้ตรงนี้ ใกล้ๆกับร้านขนมจีนนะคะ แล้วก็มีรำพญาเมี่ยงคำนครศรีธรรมราช ขออนุญาตค่ะ ก็จะมีแบบว่า อ๋อเขามีแบบบัว แบบพริก แล้วก็แบบใบชะพลู เมี่ยงคำ นี่จะเป็นชาชีส มีชาชีสด้วย อันนี้ก็จะเป็นร้านสุดท้ายของในโซนงาน ไก่หอมทอดเจียว ชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น 100 ปักขนมจีนปราบเซียนจากพัทลุง มีไก่แล้วก็มีขนมจีนด้วย แล้วก็ตรงเมื่อกี้ที่เมย์เดินมาข้างหลัง เมย์เห็นว่าตรงนี้เป็นโกดังมือสอง เผื่อใครชอบลองเข้าไปเดินดูได้นะคะ ตรงนี้เมย์เดินตรงเข้ามาข้างในอะค่ะ ก็จะมีเป็นนี่ ให้ดู หนังตะลุง รูปหนังตะลุง นี่ เห็นไหมเพราะว่าเป็นงานอัยยะปักษ์ใต้เขาก็จะเอาผลงานเนี่ยพวก อะไรนะ นี่เขามีการโชว์การแสดงโชว์หนังตะลุงด้วย ค่ะ และนี่เป็นบรรยากาศนะคะของงานอัยยะปักษ์ใต้นะคะ โดยเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะมาเดินเที่ยวกันได้เลยนะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ วันนี้เมย์ขอตัวลากลับบ้านแล้วนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ